สวัสดีครับพบกับผมครับ คุณชายชาวไร่ครับ นี่สินำเสนอคลิปโดยภาษาพื้นบ้านเฮานะครับ ตามภาษาผู้ไทยนะครับ ผมพามาเบิ่งมัน เจ็ดเดือนครับ มันเป็นโรคเป็นเพไล่แดงเฮานี่ครับ ผมเอายามาฉีดแล้วมันมีหายครับ แล้วก็ถ้าเบิ่งอีจักฮอด มันอีกประมาณเดือนนึงก็คือว่าละ คุดแล้วครับ บางคนก็ว่ามันที่มันเป็นโรคแบบนี้ครับ มันมีเป็นโหนะครับ ถ้าผมพามาเลาะเบิ่งว่ามันสิเป็นโหบ่สิพา ขุดเบิ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นโหบ่หรือมีเป็นโหคือตามที่อัน หลายคนเว้านะครับ มันโซนนี้ก็มันอีเขียวทั้งเบิดครับ เป็นโรคประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ต้นนี้เป็นโรคน่ะน้อยครับสำหรับโซนนี้ ผมสิพาเลาะเบิ่งครับ เลาะเบิ่งแต่หน้าทางครับเข้าไปข้างใน มียากระดอนะครับ มัน โรคข้างหลายนะครับ มียามุ่นเข้าไปครับ เอายามาฉีดแล้วก็มันมีเศร้าครับ ลักษณะมันเป็นต้นกูดๆครับ เอายามาฉีดเทื่อนึงแล้วว่ามันสีเศร้าก็มีเศร้านะครับ ครับ มันมีเป็นโรคครับ ถ้าแบบนี้ ถ้าแบบทางพุทธมันสิเป็นโรคครับ เบอร์กูด มองงามมองมีงามครับ มันมีค่อยอยากกระดอนะปลูกก็ พอเจ็ดเดือนแล้วบ่ครับนี่ ปลูกเดือนสิบสองครับมันนี่ หลังเกี่ยวข้าวแล้ว เป็นโรคครับ โรคมาฉีดแล้วว่ามันสิเศร้าก็มีเศร้า นะครับ ต้นเป็นต้นมีเป็น แต่ทางเป็นโรคแล้วเป็นโรคข้างหลายครับ ผมสิพาไปขุดเบิ่งโหมัน เลาะเบิ่งครับ บางคนก็ว่าโอ้ยมันมีเป็นโห มันเป็นโรค มันเป็นข้อลอแค่แล่นะ ผมพามาเลาะเบิ่งทำการขุด ควัดๆเบิ่งโหมันเบิ่งนะมันสิมีโหบ่ คลิปนี้ก็ สิอันนำเสนอแบบภาษาผู้ไทยครับ ภาษาประจำท้องถิ่นนะครับ ผมสิพาเอา เอานี่ละนี่ครับ เอาต้นที่มันเป็นโรคนี่ครับ มันสิเป็นโหว่ามันสิได้โหบ่นะ ผมสิควัดเบิ่งเลยครับ นี่ครับ มันเป็นโรคเบิ่มกูดนี่ครับต้นนี้ ควัดเบิ่งโหมันเด้อครับว่ามันเป็นโหบ่ ยานหักมันเสียบลึกล่ะครับทางหลาย ว่าปุดินมันก็แห้งนะครับยานมีเอา มันจะมีอยู่อยู่บ่ หันเสียบลึกมันได้ครับ คืบหนึ่งมันได้ครับเสียบนี่ครับ นี่ครับ เริ่มสีเห็นหูแล้วครับ หลายคนก็หลายเว้าครับบางเทื่อก็ว่ามีเป็นโหคนก็ว่า เดี๋ยวผมจะขุดฟังนะครับ ไม่ได้เอา เนี่ยมาขุดน้ำครับมาเลาะเบิ่งโลด คนก็ว่าโอ้ยคือนานขุดแท้มันมีเป็นโหได้มันเป็นโรคนะ เลยควัดเบิ่งครับ อืมครับผูก็จะประมาณนี้ครับ อืมครับประมาณนี้ทาง ก็ ว่าดกบอกก็ธรรมดานะครับ เบิ่งทางคุณครับ ลายก็ขี้ดินเอาเล็บมือครับ ไม่ได้เอาแนวมาขุดน้ำครับ ก็เป็นหูด้วยครับ จะประมาณนี้ครับหูมันครับ ต้นที่มันเป็นโรคครับ ก็มีถือว่าดกก็ดอกครับ ก็พอดีพองามนะครับ มันมีสมบูรณ์ก็มันเป็นโรคนะ นี่ครับ ทางพี่ก็จะโหตึงเนี่ยจักหน่อยครับนี่ นี่ครับ สูบแล้วกับมีหูอยู่ครับ ถ้ามันเป็นโรคนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปครับ แล้วเจอ แล้วพบเดี๋ยวในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณ ขอบเจอหลายๆครับ ที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ